นี่เรื่องมือถือละเอาไง
ไม่หาต่อตาสองกันแค้นนี้ต้องชำระ
ตาหนึ่งจบแล้วสัญญาแล้วไม่ใช่เหรอว่าจะหาต่อนะ โหเอ้ย ช่วยหามือถือให้หน่อยนะคะ
ฉันน่ะ นึกว่าจะถูกคุณฮากิโนะเกลียดแล้วซะอีก
ทำไมล่ะ
ไม่ว่าฉันจะพูดอะไรไปเจ็บจังเลยนะมันฟ้องแบบนั้นสีหน้าของเธอ
ก็ไม่ได้เกลียดกันสักหน่อยนี่
งั้นดึงขึ้นทีสิ
เอ๊ะ เป็นเด็กหรือไงอะ
始発電車を待つホームでくたびれたシャツの袖を匂った。ああ、案の定タバコの匂いだけで君の匂いはしなかった。
ไม่ว่าจะเกลียดแค่ไหน เพียงแค่สัมผัสกันเล็กๆแค่นี้
君が言うように
ก็เหมือนลืมว่าต้องหายใจไปเลย
運命なんかじゃなかったようでした。
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง